วันนี้มาย้ายหอยกันนะคะ วันนี้ ย้ายลูกหอยเชอรี่ นี่มันน้อยๆ หนึ่ง เบิ่งจากมือคน น้อย นี่น้อยๆ ก็สิมาจับมัน เพื่อสิย้ายบ่อ อันนี้เป็นลูกพันธุ์มัน มันจะตัวน้อยๆ ลูกน้อยๆ เราก็จะเอาใส่คุถัง นี่ มันก็เป็นพนักงานที่คอยตัก อันนี้จะเป็นแม่ใหญ่มัน อันนี้เป็นลูกน้อยๆ ดำๆ ที่เป็นดำๆ นั่นคือลูกมัน ดำๆ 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 เป็นเต็มๆ นะ มีแต่ลูกมันเลย เป็นลูกหอยนะจ๊ะ ตัวนั้นเป็นหอยเขาไง นั่นเป็นดำๆ นั่นคือมันเขาไง นี่มันก็เขาไง เขาไงก็คือมันจำศีล แต่ว่าภาษาลาวเขาเอิ้นเขาไง นั่นก็มีแมงตับเต่ามันลอยจ้ะ นั่นที่เป็นดำๆ เป็นดำๆ น้อยๆ นั่นก็คือหอยทั้งเบิดเลยจ้ะนี่ นั่นนั่นนั่น เป็นหอยทั้งหมดเลย มันก็จะค่อยตักไปย้ายไปอีกบ่อหนึ่งเผื่อมันใหญ่ หนูก็เลี้ยงแบบธรรมชาติ ปล่อยให้มันเพาะพันธุ์เอง ขยายพันธุ์เองเลย เนี่ย อันนี้คือมันเขาไง หนูก็บ่เข้าใจว่ามันเขาเฮ็ดหยัง เนี่ย มันก็เข้าไปไง มันเข้าไปอยู่ใน มันเข้าไปหลีอยู่ มันก็ไปนอนอยู่มั้งนั่น มันเข้าไปดม ดมเบิ่งมันบ่ได้เน่า แสดงว่ามันเขาไงซื่อๆ มันจำศีลซื่อๆ นี่นี่นี่ อันนี้ก็เขาไงดินี่ นี่นี่นี่ นั่นนั่น มันกำลังเขาไง นี่นี่นี่ อันนี้ก็เขาไงคือกัน มันเข้าไปจำศีล อันนี้คือย่างไปแล้วมันก็เลยขุ่น นี่ อันนี้เป็นหอยแม่ อันนี้หอยลูกมัน เบิ่งความแตกต่าง ประมาณส่ำ 3 นิ้วนู่นนี่ นี่ตัวนี้ส่ำ 3 นิ้ว อันนี้น้อยๆ เล็กมาก เนี่ย เป็นดำๆ ดำๆ ท่านี่ ให้หนูตักไปหลายเติบหรอ หนูตักไปหลายหรอ นี่ ในคุหลายเติบอยู่เด้ โอ้ย เบิ่งจากมือคน คุก็ใหญ่เติบ น่ะ ตัวนี้หน่อยดำๆ แม่นเบิดเลย เนี่ย ตัวดำๆ ดำๆ ทั้งหมดเลยจ้า นี่ อันนี้เป็นหอยเชอรี่ที่ว่าอยู่ฟาร์มของเรานะคะ วันตอนนี้ใกล้สิได้ขายแล้วล่ะ เดี๋ยวให้มันอ้วนก่อน นี่ อันนี้มันจำศีลอยู่ นี่จ้า จบคลิปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ